ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว นู่นรดน้ำต้นไม้เหรอ เดินมึนอยู่ ฮะ เดี๋ยว โพด โพด ข้าวโพดมานี่เร็ว รดน้ำต้นไม้ครับ หญ้าขึ้นบานเลย ต้องถ่ายหญ้าต้องฉีดยาหญ้าฮะ หญ้าขึ้นอีกแล้ว เนาะเหนียวเนาะ ถ่ายก่อนครับเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ โพดโพด ข้าวโพด พวกนี้เร็วมาเนี่ย เร็ว <laughs> เดี๋ยวนอนเฝ้า น้ำ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเดี๋ยวได้ข้าวเหนียวก่อน สวัสดีครับผมข้าวเหนียวครับ พอแล้ว พวกบีนู่น คนมาไม่แม่เล่นด้วยแล้วเหนียวเนาะ นอนแล้ว รดน้ำครับมาตอนเย็นนิดๆหน่อยๆเนาะ เข้า โพดไปอยู่นู่น ชิวชิวชิวไปหา นี่ครับข้าวโพด มาแล้วจะไปไหนอีกพ่อไม่ไปมานี่มานี่ ไม่เอาไม่ดื้อมากลับมานี่ กลับมานี่เลยมานี่นั่ง นั่งลงก่อนนั่งไว้ นั่ง ไม่ไปนั่งลง นั่งลงเออ นั่งลงนั่งลงอยู่เงี้ยไม่ดื้ออย่าไปกินข้าว เดี๋ยวจะไปทำงานต่อต้องไปกินข้าวก่อน โอเคครับผม มาวันนี้วันหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี้ไปแล้ว มาดูครับพวก สาวโพด เคยนมเหนียว นี่ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะกินข้าวเย็นครับเดี๋ยวส่วนผมจะทำงานต่อแหละ นี่รดน้ำสวน และนู้นอีกส่วนนึงอยู่กับ เด็กๆเนาะเดี๋ยวว่างๆไปถ่ายเด็กๆให้ดูอีกนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ